สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NobleCast กับรายการเจาะแฟ้มไม่ลับ สี่สิบเค นะครับ วันนี้คอนเทนต์ที่เราจะมาพูดถึงก็คือ Unit ที่ยอดเยี่ยมที่ควรใส่ไว้ใน list ของทัพ Astra Militarum นะครับ ถามว่าทำไมทำไมถึงต้องทำทัพนี้นะครับ เพราะเป็นทัพที่ผมเล่นและจะมีคิวสลับจัด list แข่งพันแต้มเดือนหน้านะครับ เลยกะมาหาข้อมูล unit ที่น่าใช้โดยการเช็คจาก list ของการแข่งขันในต่างประเทศดูนะครับ ซึ่งส่วนมากเขาจะทำเป็น สองพัน แต้ม เราก็จะเอาแค่ unit ที่น่าจะพอจับใส่พันแต้มได้มาดูก่อนนะ ถ้าไม่ไหวก็ข้ามข้าม unit บางตัวไปด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าในภาพเนี่ยผมใส่มาแล้ว สี่ unit ไปดูกันว่าจะมีทั้ง unit พวกนี้อยู่ใน list หรือไม่นะครับ มานะครับ Astra Militarum อี ดี นะครับ เป็นที่เอามาจัดในครั้งนี้โดยดูอะไรบ้าง ดูจากความสามารถในการทำผลงานได้แม้จะโดน nerf ไปแล้วนะครับ ที่โดน nerf ไปก็คือบ้าน Tempestus Scion นะครับ Breathing Strike นะครับ ซึ่งแต่เดิมมีอัตราการชนะในการแข่งขันสูงมากนะครับ ปัจจุบันลดเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากโดน nerf ไปแล้ว ซึ่งมันทำคะแนนแล้วก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ไม่ได้ร่วงไปมาก ฉะนั้นจึงมีการเล่นทัพนี้ได้อย่างเขาเรียกว่าอะไร สบายใจได้นะครับ ไม่ได้โดนหนักอะไรขนาดนั้น มีตัวเลือกที่น่าสนใจมาแนะนำสำหรับผู้เล่นการ์ดแมนวันนี้ก็คือดูจาก list การแข่งขันทั้ง สิบห้า list ที่เป็นผู้เล่นอ่า Astra Militarum นะครับ เป็นทัพที่จัดมาหลังมีการปรับ balance เรียบร้อยนะครับ มีทั้ง unit ที่ใช้เกือบทุกเกมเลย และ unit ที่ไม่ค่อยได้เห็นก็มีนะครับ ในบางทัพเนาะแต่มีการนำมาใช้ด้วย แล้วก็ Detachment ส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นบ้าน Combine Arm แล้วก็ Hammer of the Emperor ซึ่งเป็นบ้านรถถังที่ดู meta สุดแล้วนะครับ ซึ่งบ้าน Beasthead ได้หายไปหลังจากที่ Tempestus Scion โดน nerf ไปด้วยนั่นแหละนะครับ ใช้แต้มเยอะขึ้นนะครับ ทัพ Horde ก็ยังคงมีการใช้ได้ดีนะครับ ในบ้าน Mechanized Assault แล้วก็ Bladehead Strike นะครับ ซึ่งจะเป็นการที่เรา Tempestus Scion โดดลงมาจากรถ หรือว่าเรา Kasrkin โดดลงมาจากรถแล้วยิง หรือไม่ก็ใช้ Tempestus Scion เป็นกำลังหลักเลย หก unit แต่ว่าก็น่าจะกินงบประมาณพอสมควรนะผมก็เลยข้ามไปซะ Unit ที่มีการใช้เยอะนะครับใน สองพัน แต้มเนาะก็จะมี Tech Priest Engine อ่า Engine Seer นะครับ จะเป็น Engineer ตลอดเลยเว้ย ก็คือตัวเนี้ยมันจะแจก buff Invul สี่ให้กับ Rogal Dorn ให้กับ Vehicle ได้นะครับ แล้วก็ Heal ได้ด้วย ซึ่งควรจะมีไว้ตัวหนึ่งยืนไว้ข้างๆกับรถถังที่เราเอาไปใช้ในการต่อสู้นะครับ นอกจากนี้ก็คือ Rogal Dorn BattleTank นะครับ ด้วย Abilitie ของตัว BattleTank ทำให้มัน ปัด damage ได้หนึ่งครั้งนะครับ ต่อ turn หรือเปล่าจะไม่ได้นะครับ เป็นรถถังที่ยิงโคตรแรงโคตรถึกปืนก็เยอะนะครับ ใส่คู่ไปกับ Rogal Dorn Commander จะทำให้เรามี Rogal Dorn หกคันในสนาม ซึ่งมันเหมาะมากสำหรับบ้าน Hammer of the Emperor นะครับ โอ พี และ Meta สุดๆไปเลยนะครับ ยิงตัวใหญ่ก็ได้ ยิงตัวเล็กก็ได้ แล้วแต่ว่าจะใส่อาวุธอะไรเข้าไปนะครับ ต่อไปก็ Unit Killteam อย่าง Ratling นะครับ ถ้าเราซื้อกล่อง Killteam มาเราจะได้มา สิบ ตัวเนาะ แต่ว่าใน Unit เกมใหญ่เนี่ยเราแยกเป็น ห้า ตัวได้นะครับ ในหนึ่ง Unit ใส่ไป ห้า Model เป็น Unit ราคาถูกที่มี Infiltrator ให้เราใช้ เอาโดดลงมาใน map ตรงไหนก็ได้นะครับ ยึดจุดสำคัญไว้สำหรับทำแต้มหรือว่ายิง Unit เขาได้นะครับ แล้วก็ต่อไปรถขนส่งอย่าง Chimera ยังคงมีการใช้งานเยอะอยู่นะครับ เพราะว่ามันหาได้ง่ายกว่า Turlock นะครับ มี Heavy Flamer สองข้าง มี Firing Deck นะครับ เอาทหารที่ยิงดุๆใส่เข้าไปในรถนะครับ จะยิงโหดมากไม่ว่าจะเป็น Kasrkin อ่า Tempestus Scion Heavy Weapon Team Ogryn ก็ได้นะครับ หรืออาจจะใส่เป็นพวก Catachan หรือ Deffkop ใส่มาก็ได้ ก็ทำให้รถ Chimera เรามันอันตรายมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ต่อไป Unit Ogryn นะครับ Ogryn ธรรมดานะครับที่ถือปืน ใส่มา Unit ละ สาม ตัวเอามาขี่ Chimera เอา Firing Deck อันนี้ก็คุ้มสุดๆไปเลยนะครับ แต่ด้านล่างเขาใส่ Rogal Dorn มานะครับเอเจนเซียเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเจอใน list ใหญ่ค่อนข้างเยอะครับบ้าน Hammer มาเจาะลึกใน Unit ที่คู่ควรในแต่ละตัวนะครับ อย่างที่ว่าไป Rogal Dorn Commander นะครับ หรือ Rogal Dorn BattleTank แต่ว่าอันเนี้ยผมจะเอามาคือ Rogal Dorn Commander ก่อน เพราะตัวแท้งอ่ะ ดาเมไอไม่ใช่ damage point มันจะถูกกว่า Commander แต่ว่าใน list edition นี้หรือว่า patch เนี้ยมันทำให้ Commander ได้ใช้มากขึ้น เพราะบ้าน Hammer of the Emperor เนี่ยมี Enchantment ที่น่าใส่อย่างมากนะครับ ซึ่งมันจะใส่ได้เฉพาะกับ Tank Officer ซึ่งก็คือ Rogal Dorn Commander หรือไม่ก็เป็นอ่า Leman Russ Commander เหมาะมาก เพราะว่า Enchantment มันทำให้ตัว Commander เราโคตรอันตรายนะครับ ซึ่งมันจะใส่อาวุธปืนหลักๆเป็น Oppressor แล้วก็ Pulverizer นะครับ ส่วนปืนข้างก็เป็น Multi Melta Gun กับ Meta Gun ไปนะครับ Enchant ดีมากๆนะครับ แล้วก็ใส่ Tech Priest มาไว้ข้างๆ เพื่อที่จะทั้ง heal แล้วก็แจก Invul สี่บวกทำให้ที่ยิงแรงอยู่แล้วตายยากเข้าไปอีกนะครับ อันเนี้ยแล้วก็ Abilitie ของเขานะครับ ก็คือมัน reroll เอ่อ hit roll ก็ได้ wound roll ก็ได้ damage roll ก็ได้นะครับไอตัว Commander เนี่ย ซึ่งมันทำให้มันยิงอันตรายกว่า Tank Commander ปกติ ไม่ใช่ Tank Commander Rogal Dorn Tank ปกตินะครับ Rogal Dorn Tank เอาไปแทงเอาไปชนได้ ส่วน Commander เนี่ยเอาไว้ข้างหลังเอามายิงนะครับ ต่อไปก็ Cadia Command Squad อ่ะลืมพูดไป ไอตัว Rogal Dorn Commander เนี่ย ทั้ง สิบห้า list ในการแข่งขันเจอทั้ง สิบห้า list เลยนะครับ แสดงว่าใช้โหดจริงครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ Cadia Command Squad อันนี้ unit ละสิบ หกสิบห้า point นะครับ เจอใน list เจ็ด ใน สิบห้า นะครับ หน้าที่หลักคือเอามาขยายการสั่งการออเดอร์นะครับ ด้วย ability ของ Master Vox นะครับ ปกติเราสั่งการออเดอร์ที่ หก นิ้ว แต่ถ้าเราใส่ Cadia Command เข้าไปเนี่ย Master Vox จะทำให้ระยะการสั่งเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ กว้างขึ้น สี่ เท่านะครับ ซึ่งการสั่งเนี้ยมันจะต้องเอาไป lead อ่า Cadia Shock Troop แล้วก็เอาฮีโร่ตัวอื่นมา lead Cadia Shock Troop ซ้ำนะครับ เพื่อให้สั่งออเดอร์ได้ระยะไกลขึ้นนะครับ ส่วนมากจะเอามาคู่กับ Ursula Creed นะครับ แล้วก็ Lord Solar ซึ่งจะทำให้มันสั่งเพิ่มได้อีกนะครับ ตัว Ursula กับ Lord Solar มันสั่งได้สามออเดอร์เนาะ แต่ว่าระยะมันสั้น พอมาใส่รวมกับ กองที่ Command Cadia Command Squad lead อยู่ด้วยกันเนี่ย คือกอง Cadia Shock Troop อ่ะ มันสามารถเอาฮีโร่มา lead ได้ สองตัวนะครับ แล้วก็ได้รับ ability จาก Master Vox ทำให้ฮีโร่ที่มา lead ด้วยกันอ่ะสั่งการได้ไกลขึ้นนะครับ เมื่อพูดถึงตัวนั้นไปแล้วนะครับ Cadia ไปแล้ว Ursula Creed ก็จะตามมา เพราะเขามาคู่กันนะครับ เจอใน เจ็ด ใน สิบห้า list แปลว่าใน เจ็ด list ที่เจอน่ะมันมาคู่กันนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปตอนแรกคือมันมาคู่กันเพื่อที่จะขยายระยะการสั่งการออเดอร์เฉยๆนะครับ แล้วก็เอามา lead Cadia Shock Troop อย่างที่ว่าไป แต่ว่าตัว Ursula Creed เนี่ยก็มี ability ที่น่าใช้อย่าง Lord Castellan นะครับ คือเมื่อ lead unit แล้วมันจะสามารถรับออเดอร์ได้สองออเดอร์ในเวลาเดียวกันนะครับ ตัวที่ lead อ่ะก็คือ Cadia เราสามารถสั่งการได้สองอ่ารับการสั่งการได้สองที จะเอามาวิ่งหนีหรือเอามาเพิ่ม save เพื่อให้มันรอดโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็ Tactician Genius เนี่ยทำให้ Regiment ในระยะ สิบสอง นิ้วรับ gem ฟรีหนึ่งรอบนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ต่อไปก็พูดถึงตัวที่เขานำมาให้สองฮีโร่เมื่อกี้ lead นะครับ อย่าง Cadia Shock Troop เจอ สิบสี่ ใน สิบห้า list นะครับ เจอเกือบเกือบทั้ง สิบห้า list เลย มีบ้านหนึ่งที่ใช้Rogal Dorn จนเต็มนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ตัวนี้มา ซึ่งจะเป็น unit อ่าสิบตัวนะครับ ใส่ปืนเป็นพลาสมากับ melta เป็นปืนพิเศษเนาะ อีก แปด ตัวก็เป็นอ่า lasgun ไปนะครับ เอามาให้ Creed หรือว่าตัวอื่นๆที่จะเพิ่มระยะในการออเดอร์นะครับ มา lead ตาม และข้อดีอีกอย่างของตัวเขาคือ Shock Troop นะครับ เอาไป sticky ในจุดอ่า objective marker แล้วเราก็เดินออกจากจุดนั้นเพื่อที่จะ ability นี้ทำงานก็จะกลายเป็นว่าเรายึดจุดนั้นอยู่จนกว่าศัตรูจะมาแย่งคืนนะครับ คือยึดเสร็จเดินต่อได้ดีมากๆเลยนะครับ หกสิบห้า เอง ต่อไป unit ที่มากับไอ้ Rogal Dorn Commander ที่อ่า โอ พี จัดๆในตอนนี้ก็คือ Leman Russ BattleTank นะครับ มีการใช้งานอยู่ที่ สาม pattern หลักที่มองเห็นเนาะ แล้วก็ unit มันจะ อ่า point เปลี่ยนไปตาม pattern ที่โดนเลือกมานะครับ คือตั้งแต่ ร้อยสี่สิบห้า point จนถึง ร้อยเก้าสิบ หลักๆเลยจะมีการเลือกใช้เป็น BattleTank นะครับ เก้า ตัวใน list สิบสี่ list นะ แล้วก็ Exterminator เจ็ด ตัวนะครับ Vanquisher Vanquisher สี่ ตัวนะครับ Vanquisher นี่คือตัวฆ่าไททันเลย เพราะว่าเอ่อ strength สูงสุดเลยนะครับ สิบแปด มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ Exterminator นี่ผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า BattleTank นี่คือน่าจะเอามาเคลียร์อ่าอะไรล่ะ เคลียร์ Elite นะครับ เพราะ strength สิบ แต่กระสุนเยอะอยู่ ดี หก บวกสามนะครับ ปืนรองใส่เป็น Multi Melta แล้วก็ Las Cannon ด้านหน้านะครับ ยิงแรงมาก แล้วก็ Abilitie ก็ดีคืออ่าทุกครั้งที่ Model นี้ทำการยิง reroll ลูกที่ออกหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ถ้ายิงใส่ unit ที่อยู่ใน Objective Marker เนี่ยครับ reroll ได้เลย reroll hit roll ได้เลย ไม่ต้องออกหนึ่งก็ได้นะครับทำให้เคลียร์ unit ที่เฝ้า Objective Marker ของฝ่ายตรงข้ามนะคือเละได้นะครับ ตัวไปนะครับ ไก่ของเรานี่เองตัวแรกของคลิปช่องผมเลยที่ลง สี่สิบเค เนาะ Scout Sentinel นะครับ Unit ห้าสิบห้า point มักใส่มาเป็นกอง หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ กองเดียว ซึ่งเราจะเจอได้บ่อยก็คือตอนเนี้ยมันใส่ได้แค่ สอง ตัวและ แต่ว่าแนะนำให้ใส่ตัวเดียวพอนะครับ เพราะหน้าที่หลักๆก็คือเอามาจิ้มเป้าให้เพื่อนยิงแล้ว reroll ลูกที่ออกหนึ่ง hit roll ได้แค่นั้นเลยนะครับ ส่วนปืนที่ใส่เป็นปืน Las Cannon เพราะว่า strength สูงสุดนะครับ เอาไว้ช่วยยิง unit ไอ้เกราะหนาฝ่ายตรงข้าม เพราะว่าทหารราบเรามันยิงไหวอยู่แล้วแหละ แต่รถถังเนี่ยต้องเอาพวกที่ strength แรงๆหน่อย เอารถถังด้วยกันมายิงนะครับ ต่อไปก็กอนโกดนะครับ Unit Epic Hero Unit ละ ร้อยสิบ point นะครับ เจอ สิบเอ็ด ใน สิบห้า list เออ ถ้า unit ก่อนหน้านี้ผมลืมบอกว่าเจอกี่ทีก็อ่านเอาด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ขี้เกียจย้อนแล้วนะครับ อันนี้จะเจอบ่อยเพราะเอามาทำอะไร มันเหมือนกับ Callidus Assassin นะครับ คือโผล่มาใน map พอหมดอ่าอะไรนะ พอจบ phase จบ turn มันก็โดดเข้าไปใน warp แล้วก็โดดออกมาใหม่ได้นะครับทำหน้าที่เก็บภารกิจรองหรือ secondary mission ได้ดีนะครับ หรือบางทีจะเอาไปใช้ Infiltrator บังศัตรูฝ่ายตรงข้ามบังทางไว้ก็ได้ แต่มันไม่ได้ถือขนาดนั้นนะครับ อืม เลือดตัวละสอง ส่วนตัวอิบรัมกอนเนี่ยเลือดสามถามว่าถึกไหมมันก็พอได้อะเลือดประมาณเอ่อสิบสามนะครับสิบสาม wound ถ้าไม่เจอกองยิงกระสุนเยอะๆก็น่าจะพอยืนไหวนะครับ ต่อไปก็ unit ยิงแรงในฐานะสายทหารราบนะครับคาสคินนะครับ เจออ่าสิบเอ็ดในสิบห้า list นะครับ unit ละร้อยสิบ point ยิงง่ายยิงดีแถมยังสั่งการตัวเองได้ด้วยนะครับในการสั่งการตัวเองได้ด้วยเดี๋ยวนี้มันสั่งในเริ่มต้นของ phase ไหนก็ได้ ซึ่งทำให้มันมีความ flexibility สูงมากครับ คือคล่องตัวอย่างมาก คือจู่ๆแบบ เรารับคำสั่งจากไอ้ Kasrkin เนี่ยรับคำสั่งจาก Officer ว่าให้ move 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 เราก็เดินไปก่อน พอถึง Shooting Phase มันก็สั่งตัวเองให้เป็น Take Aim ก็ได้นะครับ เดินมาอย่างไกลแล้วยังยิงได้อีก โอ้โหนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่สวมใส่นะครับ เป็นพิเศษก็จะมีตัวต้าไม้ครับ Demo Trooper ก็ Sniper ส่วนตัวพิเศษเนี่ย Gunner ใส่ได้ สี่ ตัวนะครับ ก็ใส่ Melta สอง Plasma สอง ยิงมันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้บ้านเนี่ย ไม่ใช่บ้านนี้สิ Kasrkin เนี่ย เอาไปใส่บ้าน Mechanized Assault ได้นะครับ ขึ้นรถลงรถเอามายิงรัวๆ ถ้าไม่ถึกจริงนี่คือพังแน่นอนนะครับ การันตีการยิง damage ได้เลยนะครับ ส่วนบ้าน Hammer of the Emperor อาจจะเอามาช่วยเดินโน่นเดินนี่ได้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันสั่งการตัวเองได้ ถ้าอยู่นอกระยะการสั่งการ แล้วก็เราใส่ Commander มาเป็นรถถังหมด มันจะไม่มีตัวไหนออเดอร์ตัวเองนะครับสำหรับทหารราบ Unit อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเราหาได้นะครับ เพราะปกติเราจะหายากมากเลย Turlock เนี่ยเขาเลยใช้ Chimera กันซะส่วนใหญ่เพราะมันหาง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเลือกได้นะครับ อาจจะยิงไม่ได้ จาก Firing Deck เหมือน Chimera แต่ Turlock ขนส่งได้ดีกว่านะครับ นี่ Unit หกสิบห้า point เจอ สิบเอ็ด ใน สิบห้า ซึ่งก็จะมาพร้อมกับ Kasrkin อย่างที่ว่าไปคือมันขึ้นรถนี่มา แล้วรถก็มาส่งนะครับ เพราะว่า Kasrkin เดินเดินได้ไกลมาก ด้วยการออเดอร์ก็จริงแต่มันบางนะครับ โดน Overwatch มีโอกาสตายได้เหมือนกัน ก็เอา Turlock มาขนส่งซะ นะ อันนี้ ที แปด นะครับ แล้วก็ Wound สิบ ซึ่งถือว่าถึกพอสมควรเลยใน หกสิบห้า point นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ unit ที่ ใช้ดีควรนำมาใช้ แล้วก็อยู่ใน list ของการแข่งขันของต่างประเทศนะครับ ว่าจะมีประมาณนี้แหละ แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกจัด list เป็นบ้านไหน แล้วก็ point เท่าไหร่ เพื่อที่จะนำไปเล่นได้อย่าง มีแบบแผน tactic ตามที่เราคิดไว้นะครับ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วมาดูว่าคลิปหน้าผมจะทำการวิเคราะห์ หรือว่าออก unit อะไรมาดูกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ